เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
16:16 น.นายกรัฐมนตรีเป็นประธานมอบรางวัลองค์กรที่มีความเป็นเลิศในการบริหารจัดการด้านการเงินการคลังย้ำต้องใช้จ่ายงบประมาณให้เกิดความคุ้มค่าถูกกฎหมายตรวจสอบได้ 16:23 น.โฆษกรัฐบาลแจ้งกรณีธุรกิจโรงแรมเลิกจ้างพนักงานกว่า1ล้านคนเป็นข้อมูลเก่าด้านสบส.ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเชื่อจะเกิดการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นในอนาคต 16:38 น.เขตประเวศเร่งรื้อย้ายกันสาดชนิดปูนของคอนโดทรุดถล่มพร้อมจัดหาที่พักชั่วคราวให้ผู้ได้รับผลกระทบ 16:42 น.แม่"ดอน ธีระธาดา"ร้องกองปราบถูกปลอมลายเซ็นตาประทับบริษัททำเสียหายนับพันล้าน ล่าสุด 16:55 น.แม่เด็กอนุบาลกาฬสินธุ์ขอมูลนิธิปวีณาช่วยตามคดีรุ่นพี่ป.5 ข่มขืนลูกสาว
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup